คุณผู้ชมครับดนตรีหรือว่าบทเพลงมีบทบาทในการช่วยกล่อมเกลาจิตใจของผู้คนในสังคมเป็นอย่างมากนะครับในแง่ของการศึกษาก็เช่นเดียวกันทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ริเริ่มโครงการนำเสนอชีวิตครูผ่านบทเพลงครับโดยจัดทำในรูปแบบของมิวสิกวิดีโอมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนหัวใจครูให้มุ่งมั่นเพื่อการศึกษาด้วยเพลง
สายลมพัดผ่านมานานหลายปี ฉันยืนตรงนี้เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ ฉัน
ผมมีความเชื่อว่า
นั้นเป็นครู
คนจะเปลี่ยนความคิดอุดมการณ์ด้วยโดยใช้บทเพลงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูให้ครูมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพของตน
ครับ
ครูมีความรู้สึกว่าการทำความดีของครูเนี่ยมันเป็นรูปธรรม
ครับ
จึงได้ แต่งบทเพลงขึ้นมาร้อยเพลงแล้ว
ครับ
เพื่อจะขับเคลื่อนอุดมการณ์ครูให้สาธารณชนได้รับรู้ครับ
รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่น ยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา
เพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมาหัวใจครูประถมวัย และโอตปะรวมถึงอีกนับสิบเพลงเป็นเพลงที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจิตวิญญาณแห่งความเสียสละและส่งมอบกำลังใจให้ครูทั่วประเทศ
ผมเชื่อว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้วงการครูตื่นตัวนะครับตื่นตัว คนต้องปรับเปลี่ยนครูก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทั้งครูในยุคปัจจุบันครูในอดีตและครูในอนาคตผมว่าคุณสมบัติข้อหนึ่งคือ หัวใจครูความรักและความเมตตาต่อศิษย์เป็นคุณสมบัติที่สำคัญ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการยังคงเดินหน้าพัฒนาศักยภาพครูทั่วประเทศด้วยโครงการตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์วังจันทร์เกษมเฟสสองจากความสำเร็จของโครงการแรกซึ่งได้รับการตอบรับจากครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าแสน คน
พวกเรานะครับกระทรวงศึกษาธิการ อยากจะมอบกำลังใจให้กับครูทั่วประเทศ
ครับ
เราจะอยู่ได้เราจะเดินก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยความเข้มแข็ง เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันขอให้ครูพวกเราทุกคนนะครับ แม้จะเจอสถานการณ์หนักหน่วงขนาดไหนขอให้ยิ้มได้เมื่อภัยมา แล้วก็นำพาการศึกษาไปด้วยด้วยพลังความสามัคคีด้วยพลังของทางบุญของเส้นทางครูทุกคนนะครับ
รวมคนเสมา กระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่น ยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา
คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางสธ.สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel ซี เอส สาม Thailand News และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส สาม พลัส ดอท คอม ครับ